สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูเลื่อนสินค้าให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ก็ลองติดตามกันได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้มาที่เมนูเลื่อนสินค้าตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยระบบจะแสดงรายละเอียดต่างๆของสินค้าที่อยู่ภายในร้านของเรานะครับ ตามนี้เลยครับ ก็จะมีการบอกด้วยนะครับว่าหมวดหมู่ของสินค้าของเราเนี่ยอยู่หมวดหมู่อะไรของ ibuy นะครับ แล้วก็เรื่องสินค้าล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ โดยทั่วไปนั้นน่ะเนี่ยครับจะมีหมายเหตุบอกอยู่ว่าเราสามารถเลื่อนสินค้าของเราได้เดือนละกี่ชิ้นนะครับณ ณ ตอนนี้ก็คือ สิบ ชิ้นนะครับ อนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันต่อ สมมุติว่าผมอยากจะเลื่อนสินค้าเป็นตัวนี้ครับ กระเป๋า ซึ่งอยู่ในหมวดหมู่อื่น ๆ นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูหมวดหมู่อื่น ๆ ก่อนนะครับผมว่าตอนนี้มีสินค้าของเราอยู่หรือเปล่าครับ เข้านี้นะครับ อื่น ๆ ครับ ก็ยังไม่มีสินค้าของเรานะครับ เห็นไหมฮะ ยังไม่มี สินค้าที่ปรากฏอยู่หน้านี้ได้ก็จะเป็นสินค้าที่มีสถานะอยู่ สอง สถานะด้วยกัน นั่นคือสินค้าที่เพิ่งลงใหม่นะครับ ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้กับสินค้าที่ใช้เมนูเลื่อนสินค้านะครับ โอเค ผมจะทำการเลื่อนอันดับสินค้าแล้วนะครับ เลือกเป็นสองตัวเลย โอเคนะครับ ก็เมื่อกดระบบก็จะสอบถามเพื่อยืนยันนะครับผม ก็โอเคไป โอเคครับ เห็นไหมครับ ก็คือระบบได้ทำการเลื่อนให้เราแล้วนะครับ โดยที่ สอง สินค้านี้จะเลื่อนไม่ได้นะครับ แต่ตัวอื่นจะสามารถใช้ได้อยู่ โดยจำนวนเครดิตนั้นก็จะลดลงไปด้วยนะครับ กลับไปหน้าหมวดอื่นๆ แล้วก็ refresh ทีนึงครับ เห็นไหมครับว่าสินค้าที่ผมได้ทำการเลื่อนเมื่อกี้ก็ปรากฏอยู่หน้าแรกนะครับ ก็จะช่วยทำให้เพิ่มยอดขายได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะจะทำให้ลูกค้าที่ผ่านเข้ามาเนี่ยได้พบเจอสินค้าของเราได้มากขึ้นนะครับผม ก็ถือว่าเมนูนี้มีส่วนช่วยทำให้สินค้าของเราขายของได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ